สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้องหลังจากคลิปเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิมีผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นเลี้ยงน้ำอ่าทีมลงลังขึ้นลังนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆป๊าดก็สิมานั่งเฝ้าคักยืนเฝ้าคักแท้
ค่อยฮ้อนนะ ฟังลูก อ่า
เบิดสองแก้วแล้วค่ะพี่ โพดโพแท
เอาน้ำส้มกับน้ำเขียวเล้ยจ้ะ เอาแก้วนี้มันมีคนเลี้ยงก็เลย
ฮู้บ่แก้วนี้ผู้ใดเลี้ยง
กินเอง
ผู้ใดคะ
แม่นะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
น้ำแข็งใส่แก้วหนึ่งค่ะคุณพ่อ
อ่า แม่เอ็มกับพ่อ พ่อปั่นแม่นบ่
ขอบคุณครูไก่นะคะที่เลี้ยงน้ำ
จ้า
เออ
แข็งใส
บ่แม่น
ไพสัน
แม่เอ็ม
ขอบคุณแม่เอ็มนะคะกับพ่อปันนะคะ
กับพ่อปั่นนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้หายเมื่อย เอาคือได้จ่ายเงิน
เอา กระจายตัวอีพีเอามาให้นอน
เอากี่พี่เดี๋ยวมาให้นั่นดี
อืม
คือจ่ายแล้ว จ่ายไปแล้วเดสี่แก้วนะ
ได้ไหน
เอาน้ำแดงครับ อันเอาแต่เฉาก๊วยครับ
เจพีทอยู่ใส่
เขาไม่ได้กินเฉาก๊วยไหม
พีท เจ๊หอมทำไมได้จ่ายตังค์เอง
อันนี้ยัง หน้าตา ฮะ
รอบนี้ก็ได้จ่ายนะนี่ อ๋อเออก็ว่าจังสั่นแหน
อืม ก็แม่น
่ เออ เขาเลยว่ามันได้จ่ายเงินเอง
ต้มตุนบอก
อืม
ต้มตุนตี
เชียร์ดู
เห็นบ่
เชียร์ก่อนนี่
ให้มันเลยความอีกแล้วได้ซื้อให้เองนะ
เออ
อืมมันดูอากาศมัน
สองอันสามอันเพิ่มมันแข็งอีว่าสันซ้ำ
ขอบคุณความหักความแพงหลายๆเด้อครับที่ส่งกำลังใจมาให้เด่นทีมเพชร
อากาศมันร้อนแล้วก็ต้องขับเคลื่อนด้วยน้ำแข็ง
ได้กินน้ำเย็นๆ
น้ำแดงครับ
แค่นี้ก็มีความสุขแค่นี้ก็สุขใจแล้วนะครับพอได้อยู่ได้กิน
แต่มันห่อนเนาะ
ไปแล้วพี่น้อง ได้กินน้ำแล้วไปแล้ว เติมเต็มให้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับใกล้ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนทุกๆท่านเด้อพี่น้องที่คอยเติมเต็มให้อ่ากำลังใจ
ขอบคุณกำลังใจนะคะ
เอ่อ
ขอบคุณน้ำแข็งใสเย็นๆนะคะ
ที่มีให้ลูกสาวมาโดยตลอด เอาโซยเติมพลังแล้วก็จะได้ลงลังพี่น้องเมืองเนี่ยมีแต่ลังใหญ่ๆสู้คักผู้หญิงตัวน้อยๆนี่แหมนี่แหมจะจะได้ไม่ลงลังลงใจวะนี่ โพดโพอีหลีซะ
นี่คือรายได้เสริมค่ะ
อืมรายได้เสริมบ่เฮ็ดก็บ่ได้คือว่าล่ะผู้ใดขยันก็ผู้นั้นล่ะได้ สู้ขยันอดทนคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมาคือบอสโจเราบอกเราสอนเฮาล่ะ สู้พี่สู้
อันเนี้ยเขากินหลายเนาะที่เรียนแต่ค่าเต้นกัน
กินเย็นๆแล้วก็ อืม
บ่ไหวล่ะ
โพดโพ
แต่ว่าสิหักอหย่างแน่ผู้จอบหักกะหักหักอีโดมันมาบ่
ผู้ใดล่ะว่าเป็นตาซังแท้ไผสิมาจอบตาหักอยู่หั่น
อีหลี อยากรู้อยากรู้ผู้ใดคือหักหักหักแน่แต่มันก็เลย
ผู้ใดหัก
ต้องได้หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ใดหักพี่
ครูไก่ค่ะ
ป๊าดเขาเราเป็นตาซังปานนั้นติ เป็นจั่งใดจั่งได้หักก็ว่า เหตุการณ์เป็นจั่งใดจั่งหัก อธิบายให้ฟังดู
แล้วมันหลาย แล้วมันขึ้นไปจอบเท่าไหร่
โอ้แห้งบ่ที่พี่เหมียวเอาไปอะ
พี่นุ่นเลาก็เว้าคักเนาะ
ว่าสินอนพักผ่อนไปหาจอบหาหยังคนดี
ว่าเราถ้าหักพะนะกับเจ๊หอมพี่น้อง
ฮะทุกไกลอยู่นี่บอกค่ะว่าบ่รู้เขาอะไรซักไปเสื้อผ้า
เรามีแต่ขึ้นไปกำลังใจอยู่ข้างเวทีว่าเราขึ้นไปหักเงิน
เอาเครื่องหยอดไก่หรือเปล่า
พี่เหมียวซักนี่ข้างร้านตัดผมนี่
โพดโพเนาะ
ไก่บ่
ก็ทำหนองถนนย่างไปหาถนนเลี้ยวขวา
หาเบิ่งมืออื่นโอ้ย มืออื่นบอก หาเบิ่งมืออื่นหามือเหงื่อออก
มื้ออื่นที่ใส่ว่า
อันนี้
จักจำบ่ได้จำคิวบ่ได้ดอก เอาจวดจ้าดสิได้เอาน้องวัวออกมาซะใส่แดด
สามมาสาม
ใส่ลมได้เวลาแล้วทำงาน
บลงติ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณพ่อปันแม่อิมนี่ที่ส่งกำลังใจมาให้ลูกๆเต้าๆได้กินน้ำกันเย็นๆแม่ฮักพ่อฮักของนี่แหละอ่า
มันประมาณ
เจ๊หอมนี่แหละให้ลูกเต้าได้อยู่ได้กินป้าเขาไว้ดอก
อุ้ย ให้คนลุกขึ้นหน้าเวทีเลยค่ะ
ใส่สูทแบบว่ายั่วให้
ขาทายให้
อู้ยสิไปไสบัดนี้
ไปเอาลังเหรอเนาะ
ลังอยู่ไสเขาบ่ทันได้ลงอยู่พี่
นั่นคือลังข่อย
มาพี่ก่อนมาพี่ไปเอาอีหยังอยู่หั่น
บ่มีหมูสั่นบ่คือผู้นั้นผู้นี้มาเล่นกับ
เออก็เอิ้นนั่นตัวเนาะ บ่มีหมู่เนาะ
นี่นางสาบลาบอยู่นี่ดิ
อู้สาบลาบยังบ่มีประโยชน์อีหยังต้นสองคน
นางในเด้อถ้ามันมีอันศาสตร์มีอันเก้าอี้ก็ได้ขาดปะนี่
เออ
ขาดขาดขาด
ก็สามตัว
เออ
หัวจะเอาวางลงมือนึงนี่
นี่ครับเจ๊กอบ
น้องพระเอกหายใจ
ฉันยืมเธอเท่าไหร่เกาะ
สามร้อย
ห้าร้อย
เอาคือยืมสามร้อยบ่แม่นติเป็นพยานแม่เจบี
จะเลยจะมาต้มตุ๋น
เออ
กันมัน
บ่เป็นหยังป้าเพิ่นเป็นพยาน
ฟ้าเพิ่นบ่มีตาดอกเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่มีตาแล้วค่ะ
มี มีจะได้กับมี
เพิ่นมองบ่เห็นคนดีดอกฟ้าฟ้านั่นน่ะเพิ่นมักแต่คนชั่วๆนี่
ข้าเจ้าว่าถามว่ามันเป็นความจริงฝ่าสิมือที่บ่มันมือมาหรอก
นั่นมันเริ่มเกลี้ยงแล้วเห็นบ่
บ่แจ้งค่ะเบิ่งในก่อนน่ะดำอูหลูอยู่
เบิ่งเบิ่งแต่หน้าเจ๊โพดเนี่ยมืดเข้ามืดเข้าล่ะเอาสองร้อยบาทนะคะจากพ่อปั่นแม่อิมนะครับส่งกำลังใจมาให้เจ๊กอบค่ะ
อุ้ยขอบคุณนะสอนแท้
ขอบพระคุณค่ะ
บ่เต้นละมั้ง
น้ำตาสิไหลเลยพี่น้อง
โมแมนขึ้นกันสองร้อย
บ่แม่นคือบ่แม่นยืมว่าไปแล้วบ่ขึ้นเอา
เอา ขอบพระคุณพ่อปั่นกับแม่อิมค่ะเอาเร็วๆพ่อปั่นกับแม่อิมพ่อหักแม่หักของเจ๊หอม
ขอบคุณ ขอบคุณอะไรก่อน พ่อปั่น อ๋อขอบคุณพ่อปั่นกับแม่เอมนะคะขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักของ
เขาจะว่าหารสามเลย
เจ๊หอมโอ้ยจะว่าหารสามเถอะพี่
เออ
ขอบคุณนะคะขอให้ได้ขึ้นหลายๆขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ส่งกำลังใจมาให้ไปไปเอาล้างบัดนี้
ว่าในหอดล้างข่อย
ฮอดแล้วค่ะ ป่านินป่านินก็กินน้ำแข็งเป็น ปานินก็กินน้ำแข็งเป็นนะคะ ลูกสาว เอา คือสมพอใจถึงเฮ็ดบริบึมบัม เฮ็ดแบบใดแบบนี้ อู้ ลังเลยสิแตกเบิด ก็บ่ยกบ่หยังก็สิลากสิหยังโพด
มันหลักมันยกบ่ได้ค่ะ
อู้
มันรัง
เอานี่ ค่าลังแตกมันก็ไปซื้อลังใหม่
ว้า
อู้
ขอบคุณค่ะโอ๊ยแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยพี่น้องได้ไปซื้อลังใหม่อีหลี อันนี้
ขอบคุณนะคะ
จากอ่าพ่อพ่อปันแม่อิมนะคะส่งกำลังใจให้เจโนตนะคะ
หอมมาขอบคุณก่อนเร็วๆมา
ส่งกำลังใจให้เจโนตนะคะของของเจโนตคนเดียวนะคะไม่มีเจ๊หอมค่ะเจ๊หอมพักก่อนค่ะไม่
เอาติ ว้ายขอบคุณค่ะเอา
เจ๊หอมพักก่อนนะคะ
ยิงลงหลัง
ไม่สำคัญค่ะพักก่อนค่ะอย่ามั่นค่ะเจ๊หอมเอาขอบพระคุณก่อนค่ะ
เอาไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อปันแม่เอ็มด้วยนะคะ
ขอบพระคุณ พ่อปั่นแม่เอ็มก่อนค่ะ เออ
ที่เอ็นดูน้องโน้ตนะคะ
แบ่งหมู่บ่บ่แบ่งสิเอาลงทับหัว
เออ ขันว่าแบงมูดูนทับหัวนะคะ
ว่าครับเถอะ
เออเจ๊หอมอย่าน้อยนะคะเจ๊หอมรอนะคะรอปิดวงนะคะพวงใหญ่นะคะสี่สิบบาทค่ะรอก่อนนะคะแม่
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะเพราะที่บอกอะไรว่าซื้อไผ่
ค่ะ ขอบคุณความฮักความเพียงหลายๆเด้อพี่น้องที่เติมเต็มให้กำลังใจทุกๆคนอ่าไผบ้านใดกะใจเย็นเด้อเดี๋ยวสิมีมาเรื่อยๆ ให้กำลังใจทุกๆคน สู้คือเก่า นี่ลูกสาวข่อยเนี่ยเลิศ ใส่สุดยิ่งใหญ่อลังการพี่น้อง สาวบิวตี้ แล้วเลิศแล้วเป๊ะ ที่สุด แล้วไม่ดุไปใส่ไปที่นี่
เดี๋ยวไปยางไม่หัน
ว่าเห็นแม่ดุแม่ดุแล้วไปใส่เหือ
เลยมาเตะมาเตะโบดมานี่ โลบักหักโบดกระรอกกระรอเนี่ยตัวตามันอยู่
แม่ดุไปใส่ลูก
คือเราแล้วเราอีกฟังหนึ่งฟังหนึ่งมันลูกฟัง
ไม่โดนไม่ยังอะไรบุแม่
วันหนึ่งที่จังหวัดหินเราอยู่ ไปใส่ลงกันก็ไม่โดมแล้วบัดนี้พี่น้อง ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งกำลังใจมาให้ลูกเต้าเนาะพี่น้อง ก็อยากได้อยากให้สุคนแหละพี่น้องเนาะมันก็หลายคนคือว่าแหละพี่น้อง ให้ผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่งนะครับก็ ก็เข้าใจอ่าแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี ทุกคนที่คอยเติมเต็มส่งกำลังใจมาให้ลูกๆให้ได้สู้ต่อไปนะครับส่งมาให้ไกลเท่าใดไกลก็ให้กำลังใจตามที่อันส่งมาเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นระบุให้ผู้นั้นผู้นี้ไกลก็ให้ตามที่เพิ่นส่งมานั่นแหละครับส่งกำลังใจให้ลูกให้เต้าให้ดีมีแห้งสู้ต่อกันไป ฝากเป็นกำลังใจให้แดนทีมเพชรทุกๆคนทุกๆท่านครับพี่น้องครับมื้อนี้เหลืออีกอยู่ร้อยนึงนี่ฝากมาให้แม่โดมนำหาแม่โดมบ่ทันได้พออยู่นะครับเดี๋ยวสิ เอาให้แม่โดม จักว่าไปอยู่ทางไหนไปเข้าห้องน้ำแตะโดนบ่ทันมาอยู่ครับพี่น้อง นะครับกราบขอบพระคุณพ่อปั่นแม่เอ็มนะครับแม่ฮักของ สาวต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจมาให้ลูกมาให้เต้านะครับฝากมาให้ อ่าพี่โน้ตสองร้อยคะแนน พี่ก๊อฟลูกกอล์ฟสองร้อยคะแนน แล้วก็แม่ดวงหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ พี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับแล้วก็กำลังใจให้ไก่นำขอบพระคุณอ่า พ่อปั่นแม่เอ็มนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ทีมอ่าแดนทีมเป็ดของเราขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆมั่งมีสีสุขอายุวรรณะสุขะพละเฮงๆปังๆ ตลอดปีและก็ตลอดไปครับพี่น้องครับเอาจังซั่นล่ะครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีครับ